สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้อยค่ะ
เบโลครับกลับมาอีกครั้งหลังจากห่างหายไปนานมาก
ใช่ กลับมาแล้วค่ะทุกคน
ไม่รู้มีใครยังรออยู่หรือเปล่านะครับกับรายการ Reviewer รายการที่เราจะรีวิวทุกสิ่งทุกอย่างสากกะเบือยันเรือรบลูกค้าเข้าได้นะคะรออยู่ขอบคุณค่ะ
<laughs> วันนี้เราอยู่ที่ Babette's The Steakhouse นะคะ บนชั้น 19 นะคะ The Hotel Muse Bangkok นะคะ ก็อยู่หลังสวนเลยเป็นโล ก็ใจกลางกรุงเทพนะคะ ถ้ามองทะลุไหล่เราสองคนไปนะคะ ก็จะเห็นวิวกรุงเทพนะคะในมุมใช่นะคะ
จากมุมสูงตึกระฟ้าสวยงามมากนะครับ
ใช่ ค่ะวันนี้เรามาทำอะไรกันคะเป็นโล
มาถึง Babette's The Steakhouse ก็ต้องมากินสิคะ ซึ่ง Babette's The Steakhouse นะครับก็เป็นร้านอาหารสไตล์
อืม
American Playground ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากชิคาโกในช่วงปี 1920 ทำให้เรารู้สึกเหมือนเราอยู่ในหนัง
อืม อืม อืม
The Great Gatsby เลยนะฮะ
ใช่
ซึ่งเมนูในวันนี้ก็เป็นเมนูที่เชฟแนะนำมา
ค่ะ
เรามาดูกันว่าอาหารจะหน้าตาเป็นยังไง และรสชาติจะเป็นยังไง Insert เข้า
มาแล้วค่ะ
อาหารเต็มโต๊ะ
อาหารเต็มโต๊ะของจริงนะคะ เริ่มกันที่จานที่ใกล้เราที่สุดจานแรกนะคะ จานนี้ชื่อเมนูว่า
เป็น
tuna loin and watermelon ค่ะ
ซึ่งมันก็คือการเอาทูน่าไป
อืม
sear กับกระทะนะครับแล้วก็เอาแตงโมเนี่ยไปย่างทานกับเครื่องเคียงต่างๆซึ่งดูภาพรวมๆแล้วเนี่ยคุ้นๆไหม
ใช่ คุ้นๆ มันเหมือน
ปลาแห้งแตงโม
คือถ้าสมมติว่ามันเป็นแบบที่มันโลบอกอะคนไทยก็จะทานได้ทานง่ายไงทานเลยดีกว่าชิมกันมาค่ะ
ลอง ลอง
เริ่มที่จานแรกนะคะ เน้นๆเลยนะคะ อันนี้เป็นคำนี้จะเป็นทูน่ากับแตงโมเลย เน้นๆเลย
ไม่รอกันเลยอ่ะ
อืม
อร่อยอ่ะตัวทูน่า
อืม
มีความ เค็มถูกไหม
อืม
แล้วก็ตัดกับผักดองแล้วก็กลิ่นหอมแดงอ่ะมันอวนอยู่ในปาก
อืม บอกก่อนว่าตอนแรกที่เรากินนะเราก็กินเหมือนแบบแยกส่วนใช่ไหมแต่ว่าอยากให้ลองอย่างนี้ดีกว่า ให้ลองแบบคำเดียวอ่ะมีหลาย ๆ อย่างผักดองเนื้อทูน่าแล้วก็หอมเจียวโฟมอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าสมมติว่าบวกกันได้ในคำเดียวแล้วกินอ่ะคุณจะได้ประสบการณ์
โฟม
ได้สัมผัสที่มันดีในปากสำหรับแตงโมที่เอาไป grill เอาไปย่างเนาะคือเราจะเข้าใจว่าแตงโมมันเป็นผลไม้มันก็จะเป็นให้รสชาติหวานฉ่ำน้ำเยอะๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่าในจานนี้ก็เอาไปย่างคือมันก็จะได้กลิ่น
ความ smoke เล็กน้อยซึ่ง
น้อยๆใช่ความ smoke เล็กน้อย
มันช่วยเพิ่มอโรมาในปากเวลาที่เราทานเข้าไป
ใช่ อร่อยมากๆนะคะจานนี้เย่
ต่อไป
เมนูต่อไปนะคะ สาวกปลาอย่างเราหวั่นไหว
มีนันุช .com ก็คือห้ามใจไม่อยู่แล้ว
ใช่ชอบกินปลามากนะคะ ก็จานนี้นะคะ ชื่อเมนูว่า codfish broccoli นะคะ and asparagus ค่ะ มีปลา cod นะคะ มีบรอกโคลีนะคะ ที่มาในรูปแบบของซอสเนาะแล้วก็มี asparagus นะคะ
และอีกอย่างหนึ่งอันเนี้ยไม่ได้อยู่ในชื่อเมนู แต่อยู่ในคำอธิบาย ซึ่งเขาเขียนไว้ในเมนูเลย ก็คือตัวบีทรูทที่ทำมา 2 แบบ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือสามารถมีทั้งเป็นตัวที่เป็นชิ้นแล้วก็ที่ทำมาเป็นซอสด้วย
ได้ เราลุยเลยไหมคะจานต่อไป
จะรออะไรล่ะคะ
<laughs> เริ่ม หืม
อืม อืม
อร่อย เฮ้ย อร่อยมากปลาหอมมากอ่ะแบบตรงหนังอ่ะที่แบบว่ามีโรยแบบ
อืมอืมอืม
น่าจะเป็นเกลือเนาะเกลือที่แบบคือมัน
ใช่ หนังปลากรอบมากหนังปลากรอบมากเคี้ยวแบบกรุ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 บอยู่ข้างในเลยอ่ะ
อร่อยมากอร่อยมาก คือปลาแบบรสชาติดีมากๆไม่มีกลิ่นคาวไม่เหม็นไม่อะไรเลยคือเจอซอสบรอกโคลีเข้าไปคือมันนวลมากสุดยอดแล้วมีความกรอบของ
อืม อืม
asparagus กัดเข้าไปจึ๊บโอ้จบ
ใช่และที่สำคัญคือบีทรูทเป็นบีทรูทดอง
ดีเฮ้ยจริงหรือเปล่าต้องลอง
ตัดรสชาติแบบ
ต้องลองต้องลอง
combination ดีอีกแล้วอะ
อย่างนี้ใช่ไหมบีทรูทใช่ไหม
เออ เออเมื่อกี้ยังไม่ได้ลองชิมอันนี้เดี๋ยวลองชิมดูหน่อยว่ามันคืออะไร
อืม ดีมากขออีกคำนะฮะ หืม อร่อย คำที่สองก็ยังคง ชัดเจนคือปลาดีมากปลา codfish ดีมากๆเนาะแน่นกรอบหนังปลาหอมเกลือ
อืม
มีพริกไทยนิดหน่อย
แล้วดูรู้เลยอะว่าปลาสด
สุดยอดมาก
สดมากเพราะว่าเนื้อปลาเป็นริมๆๆๆๆเยี่ยม
เยี่ยมมากค่ะจานนี้ยอดเยี่ยม เมนูต่อไปจานที่3นะคะ
อืม
Duck Breast and Figs ค่ะก็เป็นเนื้ออกเป็ดตะกี้เป็นสาวกของเนื้อปลาตอนนี้สาวกของเนื้อเป็ดหวั่นไหว
สำหรับชาวรายการ X เป็ดนะครับ
<laughs>
เปลี่ยนเป็ดให้เป็นเปิด เมนูนี้ก็คืออย่างที่อ้อยบอกเมื่อกี้แหละมันคือการเอาเนื้ออกเป็ดนะครับทั้งหนังเนี่ยเอาไป
อืม
sear กับลูกมะเดื่อนะครับแล้วก็ทานคู่กับ
อืม
purée หัวผักกาดมีซอสเป็น cassis sauce cassis เนี่ยมันคือเหล้าที่ทำมาจากลูกเกดดำให้เดานะน่าจะแบบรสชาติอ่ะโอเคเป็ดก็มีความเป็ดหอมๆแล้วก็ทานกับ
อืม เนื้อนุ่มๆเหนียวๆ
ซอสที่มีตัดรสชาติกันลองดูว่าจะเป็นเหมือนที่คิดไหมเอาเลยแม่
เอาเลยปะเอาเลย มาเริ่มเอาเลยแม่คือแค่เอามีดเริ่มหั่นไปคือ รู้เลยว่ามันแน่นแล้วมันแบบมันจะต้องดีอ่ะ
ใช่เมื่อกี้หน้าเกร็งมากอะหน้าแบบหน้าสั่น
<laughs> อุ้ยสุดยอดดูความแบบปาดซอสหนึ่ง
อืม
เราวางไว้ก่อนแล้วก็ซอสขาวไป
พูเร
แล้วก็อย่างที่บอกเนาะว่าอะไรให้มาก็ควรจะทานรวมกันให้หมดในคำเดียวเพราะว่ามันจะทำให้คุณไปเจอรสชาติที่สุดยอดกว่าเดิมนะฮะนี่ลูกฟิกเราขออนุญาตแบ่งครึ่งประมาณนี้
ใส่ให้หมด
หืม
อืม
หืม
อืม
<chuckles> คือ
อืม
มันเจอประตูหลายช่องมาก
ใช่
รู้สึกปะ
ใช่
คืออยากเคี้ยวไปเรื่อยๆไม่อยากกลืน
อืม
เป็น feel นี้
คือในฐานะคนชอบกินเป็ดนะ คือปกติเราเวลาเราไปเจอเป็ดอะ
อร่อยมาก
บางทีอะถ้าทำมาไม่ดีอะเป็ดมันจะกลิ่นแรงมากอะกลิ่นเป็ดมันจะแบบ
อืม
เป็ดอะ
ถูกต้อง
เป็ดแต่อันเนี้ยเป็นเป็ดที่ กลิ่นนุ่มนวลอะ
ขอชิม
คือเป็ดนุ่มนวลมาก
ตะกี้มันติดใจว่า ความนวลๆหวานๆตะกี้มันคืออะไรเราว่าเดี๋ยวลองชิมซอสดูว่ามันใช่หรือเปล่านะนี่นะฮะ
อ่ะลอง
หืมทีเด็ด
ยังไงยังไงแม่
<chuckles> ทีเด็ด ลองชิมมันเป็นแบบครีมมี่ที่
อืม
มันหอมแบบ
เป็น purée ที่นวลแล้วก็กลิ่นหอมมันเหมือนน้ำหอมอะ
อืม อืม โอ้ใช่ มันอึ <chuckles>
มันเหมือนน้ำหอมอยู่ลึกๆข้างในคอซึ่งแบบมันเป็นความรู้สึกที่แบบอธิบายไม่ถูกอะแล้วก็เมื่อกี้มีลูกฟิกด้วยคือจริงๆรสชาติของลูกฟิกอะเราว่าหลายคนอาจจะไม่ได้คุ้นเคย
ใช่ อืม texture มันค่อนข้างนิ่มเนาะตอนกินเข้าไปแล้วมันเหมือนจุยซี่มากแล้วมันแบบกลมกล่อมเนื้อเป็ดกับซอสอะไรเงี้ยมันสุดยอดมากๆจานนี้หอมอร่อย
อืม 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 เข้ากับเป็ดมากๆทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ รู้สึกว่าจานนี้จะเป็นเหมือนแบบ main dish ของที่นี่ด้วยในเมนูเนาะก็ถ้ามาแล้วนึกไม่ออกไม่รู้ว่าจะทานอะไรก็
ใช่ อืม อืม
จานนี้จัดไปเลย มาถึงจานสุดท้ายนะคะการเดินทางที่รวดเร็วไม่อยากให้จบเลยนะคะก็มาที่ของหวานค่ะเมนูนี้นะคะช็อกโกแลตมูสนะคะถ้าคุณเบนโลนึกถึงเมนูของหวานช็อกโกแลตมูสเนี่ยจะจินตนาการรสชาติเป็นไง
อืม อืม ก็ต้องเป็นรสชาติของโกโก้ที่เข้มข้น
อืม
มีรสหวานอะอย่างอันเนี้ยเห็นชัดเจนมาก
อืม
combination เราว่ามันเป็น
ค่ะ
combination mass mass เลยแหละก็คือเป็นช็อกโกแลตมูสทานกับบิสกิตที่ให้ความกรุบกรอบเพิ่ม texture
เออ คือหน้าตาเนี่ยมันจินตนาการได้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงใช่ไหม
แล้วก็ช็อกโกแลตกับส้มเนี่ยก็ไม่ใช่ combination ที่หาได้ยาก
อืม อืม
เนาะ
อืม
แต่เมื่อกี้แอบเห็นในเมนูมันมีอะไรอย่างหนึ่งที่แบบว่า
ใช่ <chuckles>
ฮะเขาว่ามันมีพริกเว้ยความ
อืม
spice จะมาอยู่ในของหวานเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะมันจะยังไงกลับมากลับมามันจะยังไงก็
ก็คือลองสักหนึ่ง
ลองสักหนึ่งชิมกันเลย
ลองสักหนึ่ง อืม อืม
react มาเร็วมากนะคะ
อืม อืม
เจอยัง
แต่
เจอยัง
ก็ที่อืมเมื่อกี้อืม
เจอยังความ spice
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ยทำไมมันเข้ากันอย่างนี้วะ ขออีกคำ คือเนี่ยอย่างที่บอกเนาะว่ามันเป็นแบบช็อกโกแลตมูสที่ความพิเศษอยู่ตรงที่
อืม
มีส่วนผสมของพริกแล้วก็มีซอสที่เป็นซอสส้มด้วยนะคะก็เวลาทานก็อยากให้รวมๆกันมันจะได้แบบ
ซอสส้ม อืม แต่เรารู้สึกว่าช็อกโกแลตเขาดีมากเลยอะเป็นช็อกโกแลตที่มีความเข้มข้น
อืม
แล้วก็หวานกำลังพอดีไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โฮหวานตัดขาเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราว่าอันเนี้ย
อืม อืม
ดีว่ะแล้วพริกมันไปอยู่ถูกที่ถูกทางอ่ะคือพริกไม่ได้ทำให้ช็อกโกแลตอันนี้เป็นส้มตำอ่ะ คือมันเป็นแค่
อ่าต่อ
twist เล็กๆอยู่ในขนมหวานจานนี้แล้วเรารู้สึกว่าพอมีแล้วมันดีอ่ะ
อืม ความสนุกอยู่ที่ไหนปะเคยตอนเด็กๆเคยกินปอแปะปะ
อืม อ่า
ไอติมหรืออะไรที่มันเคลือบปอแปะอะ
อ๋อที่มันจะแบบป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บในปาก
จานนี้จัดให้คือตอนเนี้ยที่ไม่พูดอะเพราะว่า <laughs> ปอแปะปอแปะปอแปะไปอยู่ในปากแล้วว่าเอ้ยมันสนุกดีอะมัน <laughs> เพิ่มความรู้สึกอะไรบางอย่างในการกินแล้วก็ถือว่าเป็นของหวานที่ต้องสั่งนะคะจานนี้ช็อกโกแลตมูส
อืม
ก็จบไปแล้ว3จานที่เป็นอาหารคาวนะคะแล้วก็เป็นอีก1จานที่เป็นของหวานปิดท้ายเป็นยังไงบ้างคะเบนโลวันนี้
ถูกต้อง คือตอนแรกอะเราสารภาพตรงๆว่าเราคิดว่า ชื่อเนาะ The Steakhouse คือเราคิดว่าโอ้โหคงต้องเป็นแบบเนื้อแดง
ใช่
เต็ม แน่นอนอะไรเงี้ยแล้วก็แต่กลับกลายเป็นว่า ปลาก็มีเป็ดก็มี
เป็ดก็มีทูน่าก็มี
ทูน่าก็มีดูจากหน้าตาอาหารนะตอนแรกมันคิดว่าเอ้ยเข้าใจยากเปล่าวะ กินยากเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ามันเข้าใจง่ายกว่าที่เราคิดอย่างตัวที่เป็นทูน่าทานกับผักดองแล้วก็แตงโมย่างอะเราว่าอันนั้น combination โคตรไทยเลยอะโคตรคนไทยเลยอะ แล้วก็ทุกอย่างก็คือดีไซน์ combination รสชาติออกมาสนุก สนุกมาก
สนุกมากเรารู้สึกเหมือนโลเหมือนกันว่าตอนแรกเฮ้ย
อืมอืม
เราจะกินได้หรือเปล่าคือเราก็ไม่ได้มีโอกาสบ่อยที่จะมากินอาหารที่โอ้โหจัดเรียงวางสวยงามแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วมันอร่อยมากแล้วมันทานได้ง่ายมากนะคะถ้าให้เลือกดีกว่าว่าชอบ
อืม อืม อืม
จานไหนที่สุด
เราคิดว่า
ลังเลเหรอ
ใช่เป็ดละกันทุกจานอะความอร่อยเท่ากันหมดแต่เราคิดว่าความสนุกของการกินอะเราว่า เราชอบความสนุก
อ่ะให้จานนี้ว่างั้น
คือ เรามองในแง่ของความสนุก
อืมอืม
ที่รสชาติมันแบบ combination แล้วมันสนุกในปากอะ
อืม ส่วนเราก็ต้องจานนี้ค่ะ อยู่แล้วแน่นอนสายปลาชอบมากอร่อยมากปลาเนื้อแน่นมากคือขนาดเราแบบกินหั่นกันแรงมากคือยังแบบยังไม่เละและไม่ลุ่ยเลยอ่ะ
อืมแน่นอน ยังเป็นทรงยังเป็นทรงอยู่
สุดยอดก็ถ้าใครนะคะอยากจะมาทานอาหารแล้วก็มาสัมผัสรสชาติที่ดีแบบเราในวันนี้นะคะก็มาได้นะคะที่
อืม
Babette's The Steak House นะคะชั้น 19 Hotel Muse นะคะอยู่หลังสวนนี่เองเนาะอย่างที่บอกไปว่าใจกลางเมืองมากๆเดินทางสนุกมากๆนะคะแล้วก็บรรยากาศร้านก็ดีมากๆนะคะเปิดบริการ
อืม
6 โมงเย็นนะคะถึง 4 ทุ่มครึ่งปิดรับออเดอร์นะคะสุดท้าย
อืม
4 ทุ่มนะคะอยากให้มากันเยอะๆนะคะ
หรือว่าถ้าใครที่เป็นคนที่เคยมากินร้านนี้อยู่แล้วหรือว่าเป็นแฟนคลับของร้านนี้อยู่แล้วทานประจำ
ทานประจำร้านประจำอะไรเงี้ย
ช่วยบอกหน่อยว่าเมนูที่แบบ must have ต้องกินต้องสั่งมาถึงกี่ครั้งต้องสั่งเมนูข้างล่างหน่อยเดี๋ยวเราไปตามอ่าน
คืออะไรบ้าง ครั้งหน้าอยากให้เราไป Reviewer อะไรอีกนะคะไม่ว่าจะอาหารสิ่งของหรืออะไรก็ตามนะคะหรือลูกค้าจะเข้านะคะก็สามารถใช้บริการเราได้นะคะวันนี้ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม